วันเลยโอเคคนจิตก,กคือจิวิบวชุกไงเดินมาหมักมาหมอยู่ขั เขาดน้นบ่พี่นองนองอยู into into ่ใกล้อยู่ใกลอยู่ไทยอยู่ลาวนี่เขาดนนะบ่าวด้านไกินกันมาเด้อมาเดิอกินกนิ่ตัวนึงตัวสคนนี่เขาเนี่ 어어 끝이네. 담아. 깜빡. 멋진 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn มีบักม่้งมันนี่มัอน <waters> ี <c oughs> ่พักมัอนี่มียูพักบูดธรรมดาหนึ่งมียูพักบูดธรรดาหนึ่งงดพักไปก่อนีลยงดพักสองมื่นละงดพักไปก่อน มันอาจจะคอยว่ากันอยู่ท่ากูสังน้ำอปรกินอยู่บ้างนะไหมไอ้โปรดีนมันร้ายด้วยยงแปลกเลยเยังงาหงั้นรึเปล่า 炒噶，热不能热，滚，嫩。嗯，那、这个包，你、这个包你谁不料？